แถลงนโยบายครั้ง่สุดท้ายก่อนที่จะหมดวาระการดำรงตำแหน่งผู้นำสองสมัยในปลายปีนี้
สี ห้า หก เจ็ด
ทางด้านของนักวิเคราะห์การเมืองก็ประเมิน็ค่ะว่าการแถลงนโยบายดังกล่าวจะเน้นชูผลงานตลอด
เจ ด แปด
เจ็ด ปีของประธานาธิบดี
เก้า
รวมไปถึงสิ่งที่จะต้องเร่งดำเนินการอาทิกฎหมายควบคุมอาวุธปืนและร่างกฎหมายต่างๆที่ยังมีข้อขัดแย้งกับสภาคองเก่รส
หนึ่ง หนึ ง
ข้อตกลงการค้าเสรี
สอง
ที พี พีการปราบปรามกลุ่มติดอาวุธ รวมไปถึงการรักษาความมั่นคงของประเทศค่ะ
สาม สี
ไปต่อกันที่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในเม็กซิโกนะคะ
่
เป็นรถโดยสารพุ่งชนสะพานก่อนจะตกลงไปในหุบเขาค่ะ ก็มีผู้เสียชีวิตนับสิบคน
นะคะ นั่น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 
<laughs> ชอบชอบเหมือนได้วิ่งเหรอครับ
ทางการเม็กซิโกเปิดเผยว่ารถโดยสารซึ่งบรรทุกสมาชิกทีมฟุตบอลประมาณสี่สิบห้าคน
เนี่ยนั่นนั่นทำหน้าหล่อนั่นนั่นนั่นทำหน้าหล่อ นั่นนั่นเก๊กหน้าหล่อ
ได้พุ่งชนราวสะพานและตกลงไปในหุบเขาใกล้กับเมืองกอร์โดบารัฐเวราครูซของเม็กซิโก
เก๊กหน้าหล่อ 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 เก๊กหน้าหล่อนะอ้วนนะ
ทำให้มีผู้โดยสารเสียชีวิตยี่สิบ คนขณะที่ทางการรัฐนั้นกล่าวว่ารถโดยสารคัน
อ้วน work ใช่ไหม work ไหมนั่นนั่น
เนี่ยเนี่ย
นี้มี
นั่นดูมามา
ส่อง
ความเร็วสูง
หายนะ
กระจกเหรอมันเหมือนกระจก
ก่อนที่คนขับรถจะเสียหลักและ
หนึ
ใช่ไหมทำ
พุ่งช่นสะพาน
ง
หน้าหล่อทำไมครับ
ดังกล่าว
สอง
ล่าสุดประธานาธิบดี
หน
ไม่
เม็กซิโกได้ทวีตข้อความแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของกลุ่มผู้เสียชีวิตแล้ว
ึ่ง สอ ง สามเลย
อย่างไรก็ตามค่ะยังไม่ทราบแน่ชัดว่าคน
สี
ชอบนั่นน่ะ
ขับร่ถโดยสารเสียชีวิตหรือไม่
ห้า
ดาราหน้ากล้องคนนี้
รวมไปถึงรายละเอียดเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของสมาชิกทีมฟุตบอลอีกยี่สิบห้าคนด้วย
หก เจ็ด หนึ่งหนึ่งสอง
ก็เกิดพายุหิมะพัดถล่มทางตะวันตกของรัฐนิวยอร์กนะคะ
หน้านิ่งเชียว
มีรายงานว่ากระทบต่อการเดินทางอย่างหนัก
ชอบชูมือเหรอ
อ้วนชอบชูมืออย่างเดียวถ้าชูมือที่
เลยล่ะค่ะ
เห
อ้วนจะ
เจ้าหน้าที่
รอ
work
สำนักงาน
ชอบโชว์มือเหรอลูก
อ่ะ หนึ่ง
อุตุนิยมวิทยาแห่งชาติสหรัฐประกาศเตือนภัยพายุหิมะจากปรากฏการณ์
จะมันหาย
Lake
โอ้
เมื่อยใช่
Effect หรือ
เห
ไหมหายเมื่อย
ปรากฏการณ์ผล
รอ
นะ
กระทบจากทะเลสาบ
หนึ
จริงหรือเปล่า
ใน
่ง
ทางตะวันออกของทะเลสาบอีริและออนแทรีโอในรัฐนิวยอร์ก
สองก็เสียวจักรแล้วอ่ะเดี๋ยวหนึ่ง
โดยพายุหิมะจะพัดถล่มเป็นเวลา
ยิ้ม
สอง
สาม วันจนถึงวันพรุ่งนี้ตามเวลาท้อง
สาม
ตาอันนั้นอะ
ถิ่น ก็คาดว่าจะทำให้มีหิมะ
มองป้าแก้วที
สี
ทับถมสูงถึงยี่สิบสี่
มองหมาม่าที
นิ้วภายในกลางสัปดาห์นี้
่ ห้า
เบื้องต้นประชาชนก็เริ่มได้รับผลกระทบ
อ้าวต้องอ้าปากด้วยนะ
หก
จากสภาพอากาศที่เลวร้ายนี้แล้วนะคะโดยการเดินทางเป็นไปอย่างยากลำบากเนื่องจากมีการปิดถนนหลายสายด้วยกัน
เจ็ด แป ด เก้า เก้ายัง
ในขณะที่แถบไซบีเรียของรัสเซียอุณหภูมิลดลง
สิบหนึ่ง
เก่
ติดลบ